สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ สวัสดีจากสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่ด้านข้างของผมนี้คือครั้งแรกของโลกที่เราจะได้ทดสอบกับเจ้า Honda E-Clutch ครับ ซึ่งระบบ E-Clutch ของ Honda นั่นคือระบบที่เราสามารถขับขี่รถ Big Bike คันนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์อีกต่อไปนะครับ ทั้งการออกตัวการจอดรถเนี่ยไม่ต้องกำคลัตช์อีกต่อไป การใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันที่การทดสอบขับขี่กันได้ในคลิปนี้ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าตัวรถ Honda CBR 650R E-Clutch คันนี้กันให้ดีมากยิ่งขึ้นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวรถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรถ Honda CBR 650R E-Clutch กันก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าพื้นฐานโดยรวมตัวรถเนี่ยก็คือเจ้า Honda CBR 650R รุ่นเดิมทุกประการเลยนะฮะ แต่จะมีการอัปเกรดในส่วนของระบบคลัตช์ใหม่นะ เป็นการเพิ่มระบบ E-Clutch เข้าไป อุปกรณ์ต่างๆของตัวรถเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดกับรุ่นปกตินะครับ ด้านหน้าตัวรถไฟหน้า LED คู่เหมือนกันแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยว LED นะฮะ ช่วงล่างเป็นระบบโช้คอัพหัวกลับแบบนี้ ระบบเบรกเป็นดิสคู่ ตัวล้อเป็นล้อ 17 นิ้ว ทุกอย่างเหมือนกันนะ ปั๊มเบรก 4 pot เหมือนกัน ดามมายันตัวของอุปกรณ์ติดรถเนี่ยให้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยแม้อุปกรณ์ทุกอย่างของรถเหมือนกันนะครับ กระทั่งตัวหน้าจอตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ TFT เหมือนกัน แต่จุดที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นคือในส่วนของตัวไฟที่เป็นรูป A ตรงนี้นะครับ นั่นคือระบบ E-Clutch นั่นเอง อันนี้จะเป็นการแสดงการทำงานของระบบว่าเขาพร้อมทำงานอยู่ ถัดมาดูที่ประกับแฮนด์ขวาก็ไม่มีอะไรนะครับ คันเร่งเป็นคันเร่งสายปกติเลยนะครับ การเบรกก็สามารถปรับได้ มีปุ่ม off run ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นปุ่มไฟ pass ไฟสูงไฟต่ำ เปิดปิด traction control นะ ปุ่มควบคุมบนหน้าจอ ปุ่มแตรไฟเลี้ยวเหมือนกันหมดเลย แต่จุดที่แตกต่างกันจริงๆ นั่นคือเรื่องของชุดคลัตช์ของตัวรถนะเราจะเพิ่มเจ้าโมดูลตัวนี้เข้ามานะครับ จะเป็นโมดูลของตัว E-Clutch นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ เห็นไหมนี่ ตัวหน้าตาของตัวโมดูลนะเป็น Honda E-Clutch หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งวิธีการทำงานของตัวระบบเนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากชุดคลัตช์ปกติอยู่พอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแฮนด์นะฮะนี่ปกติคลัตช์เนี่ยมันจะมีระยะเหนียวใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีน้ำหนักเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเลยเนี่ยผมสามารถเคลียร์แบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเราโยงไปดูที่ชุดคลัตช์นะเห็นไหมว่าเนี่ยมันก็จะมีตัวสายคลัตช์เหนียวอยู่นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ต้องใช้ เราสามารถสตาร์ทรถแล้วก็ใส่เกียร์แล้วขับออกไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องควบคุมระบบคลัตช์แต่อย่างใดนะฮะ อันนี้ก็คือส่วนของตัวระบบ Honda E-Clutch ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Honda CBR 650R 2024 รุ่น E-Clutch ครั้งนี้เนี่ยผมทำการทดสอบขับขี่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สัมผัสแรกของเจ้า CBR650R E-Clutch เนี่ยต้องบอกว่า feeling ของตัวรถเนี่ยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังช่วงล่าง ระบบเบรกเครื่องยนต์เขาเหมือนกับรุ่น standard ทุกประการเลย แต่จุดที่แตกต่างกันนั่นคือเรื่องของระบบ E-Clutch ที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปลองกันนะ CBR650R E-Clutch ใช้งานเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าการใช้งานของตัวรถเนี่ยมันจะมี detail อยู่นิดหน่อยนะครับ เวลาเราจอดรถอยู่เนี่ยคลัตช์เนี่ยก็คือจะปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดระบบเนี่ยเปิดระบบแบบนี้นะครับ ตัว E-Clutch เนี่ยจะทำงานนะครับ สังเกตได้จากมันจะมีไฟสีเขียวตรงนี้ครับรูปตัว A นะดูที่ตัวคลัตช์นะครับแต่ปกติที่เราจะมีระยะเหนียวเยอะใช่ไหมอันนี้คือจะเบามากเห็นไหมครับมันจะเบามาก มันจะเบามากนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดู โอเคก็พื้นฐานเนี่ยก็คือ CBR650R ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทเครื่องนะ นี่สตาร์ทเครื่องปุ๊บนี่ คุณผู้ชมดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไม่กำคลัตช์นะ ผมกำเบรกเฉยๆแล้วผมจะใส่เกียร์ เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยผมเข้าเกียร์แล้วนะฮะ ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมเข้าเกียร์แล้วนะครับ ไม่ได้กำคลัตช์นะ เปิดคันเร่งนิดเดียวเนี่ย เห็นไหมรถขยับเลยนะ เนี่ยเห็นปะเปิดคันเร่งนิดเดียว รถขยับเลย หลักการเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวของ DCT นะครับ ก็คือมันใส่เกียร์นั่นเอง แต่ว่าอันเนี้ยต้องอธิบายวิธีการทำงานของระบบ E-Clutch นิดนึงก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาเป็นการเพิ่มตัวส่วนของระบบ Quick Shifter เข้ามานะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่จุดที่เขาเพิ่มเข้ามาจริงๆอ่ะนั่นคือตัวระบบ E-Clutch เนี่ยจะมาจัดการในเรื่องของเวลาเรา ออกตัวกับจอดรถที่เราไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเองขอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะติดเครื่อง เสร็จปุ๊บผมไม่ได้กำคลัตช์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ เห็นไหมเนี่ยมันจะเข้าเกียร์เลยนะครับ โดยที่รถไม่ดับ อันนี้คือความแตกต่างถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ Quick Shifter ปกติที่ถ้าเราใส่เกียร์ปุ๊บรถจะดับทันที เพราะเราต้องใช้คลัตช์คุมอยู่แต่เนี้ยไม่ต้องใช้คลัตช์แต่อย่างใดดับเครื่องปึ๊บเห็นไหมไม่ต้องใช้คลัตช์เวลาเราจอดรถแล้วก็ออกตัวนั่นเองโอเค ในส่วนของการใช้งานเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองกันดูครับไป แล้วเดี๋ยวดูตอนออกนะครับ เปิดคันเร่งเบาๆเห็นไหมเนี่ยออกได้เลยนะเมื่อขี่รถเกียร์ DCT นะครับปิ๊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 บ เนี่ยเห็นไหมออกได้เลยนะครับ โอ้เกียร์นิ่มมากเกียร์นิ่มมาก อุ้ยเกียร์นิ่มมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองเบาเครื่องกดเกียร์ลง นี่เปิดคันเร่งอยู่ก็สามารถกดเกียร์ลงได้นะ เห็นไหม อุ้ยมันน้องๆ DCT เลยนะ อุ้ยมัน ดีระบบดีเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราลองกันในสนามช้างครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองหลาย ๆ รูปแบบของการใช้ E-Clutch นะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ โจทย์แรกนั่นคือถ้าเราเปิดคันเร่งสุดตอนที่ออกตัวด้วย E-Clutch เป็นอย่างไรอ่ะเรามาลองดูนะครับ ก็การติดเครื่องเจ้า E-Clutch เนี่ยก็คือปกตินะฮะก็สตาร์ทขึ้นใช่ไหม กด on ไม่ต้องอะไรนะ กด start แบบนี้ใช่ไหมครับ คลัตช์ไม่ต้องกำนะฮะดูที่เท้านะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งแบบเปิดแรงๆล่ะ อาการรถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ดูนะ ด้วยความเครื่อง 4 สูบของตัว 650 เนี่ย แรงบิดตอนต้นมันไม่ได้หนักมากอยู่แล้วนะครับ ลักษณะมันก็เลยเป็นแบบนี้แบบ ผมจะเปิดลองเปิดคันเร่งแบบสุดเลยนะ เห็นไหม เนี่ยมันก็แรงบิดเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดที่ว่ามันจะคุมยากแต่อย่างใดนะเขาจัดการให้ค่อนข้างดีนะครับ โจทย์ที่ 2 การค่อยๆ เปิดแล้วก็ปิดเป็นอย่างไรอ่านดูนะ เปิดปิด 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 เห็นไหม เฮ้ยระบบจัดการมาถือว่า ฉลาด ฉลาดแบบโคตรฉลาดนะ ทีนี้โจทย์ที่ 3 นั่นคือถ้าเกิดเราขี่ด้วยเกียร์ 6 ความเร็วต่ำๆเป็นอย่างไรอ่ะลองดู 2 3 4 5 6นะดูนะ วิ่งอยู่เนี่ย10 กว่าเนี่ยขี่เกียร์ 6 นี่รถมันก็วิ่งได้นะครับ รถมันวิ่งได้ปกติเลยนะ แต่ว่าเขาจะเตือนนะด้วยไฟเหลืองไฟดำเนี่ยให้เราลดเกียร์ลงนะครับ ก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างไหลลื่น smooth แบบนี้ นะ เนี่ยลักษณะแบบนี้ ต่อมาคือถ้าเกิดเรากำคลัตช์ล่ะปึ๊บเห็นไหมทีนี้ถ้าเราจะจอดนะครับ ถ้าจะจอดแล้วเรากำคลัตช์เนี่ยระบบ E-Clutch จะหยุดการทำงานนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถจะดับเหมือนเดิม เห็นไหมรถก็จะดับเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าระบบ E-Clutch เขาไม่ได้ทำงาน ซึ่งถ้าจะเรียกให้เขากลับมาเนี่ยตอนนี้ไม่ทำงานอยู่นะครับ เห็นไหมไม่ทำงานนะ ถ้าจะให้ทำงานก็คือเรากลับมาเกียร์ว่างนะครับนี่ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าฟังเสียงดีๆ มันจะมีเสียงการทำงานของตัวมอเตอร์นะครับ ผมงัดเกียร์ขึ้นเกียร์ว่างนะเห็นไหม มันจะมีเสียงมอเตอร์ทำงานอยู่เครื่องไป แล้วถามว่ากำคลัตช์ตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ากำคลัตช์แล้วใส่เกียร์ล่ะได้นะครับ แต่ว่าตัวไฟ E-Clutch จะหายไปนะครับ ซึ่งถ้าเรากำคลัตช์แล้วใส่เกียร์ตอนที่รถยังอยู่นิ่งๆเนี่ย แล้วถ้าเราปล่อยคลัตช์เราก็ต้องปล่อยคลัตช์เหมือนระบบปกติเลยนะครับ เนี่ยก็คือต้องปล่อยระบบปกตินะ ปล่อยตัวปกติต้องปล่อยไปแป๊บนึง E-Clutch ก็จะกลับมาทำงานโดยอัตโนมัติแบบนี้นะอ่ะดูนะกำปล่อยกำพอปุ๊บระบบ E-Clutch จะหายพอปล่อยแป๊บหนึ่งเขาก็จะกลับมา5 วิ นะกลับมาแล้วเห็นไหมถ้าเกิดเราขี่ด้วยความเร็ว มีความเร็วนิดนึง มีความเร็วนิดนึง กำปล่อย เขาจะมาเร็วนะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างเข้าใจผู้ใช้งานมือใหม่มากๆเลย คือมือใหม่เนี่ยอาจจะสับสนว่า เอ๊ะ ตัวคลัตช์เนี่ยเราควรจะใช้งานตอนไหน แต่นี่คือเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องใช้แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาถือว่าเป็นผู้ช่วยฝึกสอนในการขับรถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ได้ซ้ำไปนะครับสำหรับเจ้าระบบ E-Clutch เนี่ย ถือว่าเฮ้ยออกแบบมาดีนะ ออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะเนี่ยปล่อยไปปุ๊บเห็นไหม เนี่ยจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับนะสมมติจะจอดกลับรถเห็นไหมเนี่ย ก็ไม่ต้องยุ่งกับคลัตช์เลยนะครับ เนี่ยผมเลี้ยวอยู่ แล้วผมจะหยุดรถดูดีๆ เห็นไหม เกียร์หนึ่งคลัตช์ไม่ต้องกำนะครับ ทีนี้มันมี engine brake หรือเปล่านะ ลักษณะเหมือนกำคลัตช์หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ ขี่ด้วยความเร็วนะครับเรายกคันเร่งปุ๊บเห็นไหม engine brake ทำงานปกตินะครับ engine brake ทำงานปกติ เพราะหลักการของเขาก็คือมันก็คือ quick shifter นะครับ แต่ว่ามีระบบ E-Clutch เข้ามาช่วยจัดการเรื่องของคลัตช์ในการออกตัวและหยุดรถเท่านั้นเองครับจัดการความง่ายๆ แค่นี้เลยนะอ่ะหยุดรถอึ๊บชึบ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำงานของเจ้าระบบ E-Clutch ครับ จุดหนึ่งที่ต้องแอบระวังนิดนึงนั่นคือการส่งกำลังของรถเนี่ยมันจะมาค่อนข้างเร็วนะ ปกติเนี่ยถ้าเราใช้คลัตช์เนี่ยเราจะค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาให้รถมันค่อยๆมีกำลังใช่ไหมแต่ถ้าเป็น E-Clutch เนี่ยคือเราเปิดคันเร่งนิดนึงเห็นนะเราต้องเปิดเนียนนะเปิดต้องเนียนๆเลยไม่งั้นถ้าเปิดแรงไปเนี่ยรถมันจะอาการมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยอาการจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณต้องเปิดคันเร่งเนียนๆเนี่ยสมมติผมเข้าโค้งปุ๊บผมเปิดคันเร่งเนียนๆเห็นไหมถ้าเปิดเนียนๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยเปิดเนียนๆ นะเปิดเนียนๆเปิดเนียนๆ เปิดเนียนๆเนี่ยเปิดเนียนๆมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับคือถ้าเปิดคันเร่งเนียนๆเนี่ยมันก็ใช้งานได้ง่ายนะแล้วก็เวลาจอดเนี่ยจะใช้คลัตช์ก็ได้หรือไม่ใช้คลัตช์ก็ได้นะเนี่ยใช้คลัตช์ ถ้าใช้คลัตช์ถ้าเปิดกำคลัตช์จอดปุ๊บคุณต้องใส่เกียร์ว่างนะถ้าคุณไม่ใส่เกียร์ว่างแล้วคุณปล่อยมันก็จะกระตุกดับแบบนี้เหมือนกับรถมีคลัตช์ปกติทุกประการครับ
ซึ่งข้อดีของเจ้าระบบ E-Clutch แบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถขับขี่เจ้ารถมอเตอร์ไซค์ Big Bike เครื่องใหญ่ๆ ที่เป็นระบบคลัตช์ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับ แล้วก็เวลาขับปกติเนี่ยก็เหมือนกับรถที่มี Quick Shifter ทุกประการ สามารถเปลี่ยนเกียร์เพิ่มและลดเกียร์ได้โดยปกติ ซึ่ง feeling ของระบบการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยนุ่มนวลมากๆ ในส่วนของการจอดรถเนี่ยในตัว E-Clutch เราสามารถจอดได้เลยที่ทุกเกียร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไหนเราก็สามารถจอดได้นะครับเกียร์ 6 ก็จอดได้นะครับก็คือเราวิ่งมาปุ๊บแล้วเราก็จอดรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์แต่อย่างใด อันนี้คือข้อดีมากๆของเจ้าระบบ E-Clutch ที่แตกต่างจากการเปรียบเทียบในตัวรถที่มี Quick Shifter เพราะปกติเนี่ยถ้าเราจะจอดรถที่ใช้ Quick Shifter เราต้องกำคลัตช์ก่อนแล้วก็หยุดรถให้สนิทใช่ไหมแต่ E-Clutch เนี่ยเราสามารถจอดรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์แต่อย่างใด อันนี้ก็คือข้อดีของเจ้าระบบ E-Clutch ที่ติดตั้งอยู่ในเจ้า Honda CBR 650R ในส่วนของการขับขี่ทั่วไปเนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพละกำลังของตัวรถ CBR 650R ที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc เนี่ยอัตราเร่งพละกำลังต่างๆของเขาไม่ได้แตกต่างจากรุ่น standard แต่อย่างใดนะครับบิดเป็นมาสั่งได้ดั่งใจเอามาขี่ในสนามเนี่ยซุ้มเสียงของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc เนี่ยทำความเร็วระดับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบสบายๆอยู่แล้ว จะขี่ใน track แบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค มากๆเลย และยิ่งมีเจ้าระบบ E-Clutch มาด้วย แน่นอนว่าคุณสามารถใช้งานเจ้ารถคันนี้ลงสนามได้เลย โดยที่ไม่ต้องติดตั้งตัวระบบ Quick Shifter เพิ่มเติมแต่อย่างใด เพราะว่าอันนี้คือระบบที่เขาให้มาเลยจากโรงงานนะครับ เอาว่าเรามีหน้าที่ทำการอัปเกรด skill การขับขี่ของเราเนี่ยให้เร็วตามรถก็เพียงพอ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถขับขี่เจ้า Honda CBR650R ในสนามช้าง International Circuit รวมไปถึงสนามอื่นๆ ได้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ รถ E-Clutch อีกหนึ่งรุ่นครับ กับเจ้า Honda CB650R E-Clutch รุ่นปี 2024 ครับ ต้องบอกว่าเจ้า Honda CB650R ตัว E-Clutch เนี่ยพื้นฐานของตัวรถเนี่ยเหมือนกับตัวรุ่น Standard ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ทุกประการเลย แต่จุดหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นคือเจ้าระบบ E-Clutch นั่นเองครับด้วยอุปกรณ์ E-Clutch ของเขาเนี่ยจะติดตั้งอยู่ที่บริเวณฝั่งขวาของตัวรถ แล้วก็ที่ฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณคันเกียร์เขาก็มีการติดตั้งตัวของ Quick Shifter มาให้จากโรงงานเลย ราคาจำหน่ายเนี่ยจะแพงกว่า CB650R รุ่น Standard อยู่ที่ 20,000 บาท แต่เรามาดูกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับ เรามาดูกันที่ตัวรถคันจริง Honda CB650R E-Clutch รุ่นปี 2024 กันนะครับ ว่ามีอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว CB650R รุ่น Standard กันบ้าง ผมอยากพาดูอุปกรณ์รอบคันกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็ยังมาคงในรูปแบบของ Neo Sport Cafe เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันออกไป ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED เหมือนกันนะครับ ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกคู่เหมือนกันนะ ปั๊มเบรก 4 pot เหมือนกันช่วงล่างเป็นโช้คอัพหัวกลับเหมือนกัน ชุดอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถเนี่ยเห็นไหมดูรอบๆรวมๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ยางเยิงล้อเหมือนกัน สเปคเครื่องยนต์พละกำลังแรงม้าแรงบิดเหมือนกันนะครับนี่หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นจอสีเหมือนกัน คันเร่งเป็นคันเร่งสายเหมือนเดิมนะครับ แต่จุดที่เปลี่ยนไปนั่นคือการติดตั้งเจ้าระบบ E-Clutch นั่นเองนะฮะที่เขาติดตั้งเป็นโมดูลมาให้ที่บริเวณฝั่งขวาของตัวรถนะฮะเดี๋ยวหลักการทำงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับที่ฝั่งขวามีตัวของมอเตอร์ E-Clutch แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมี Quick Shifter มาให้นะครับเป็น Quick Shifter มาให้แบบนี้เลยทั้งเพิ่มและลดเกียร์นะครับการทำงานของเจ้า E-Clutch เนี่ยหลักการก็คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับการทำงานของระบบ Quick Shifter ทุกประการเลยนะให้คุณผู้ชมนึกถึง Quick Shifter ก่อนนะครับ Quick Shifter เนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เราขับขี่ถูกไหมครับแต่เวลาเราจะออกตัวเนี่ยเรายังต้องกำคลัตช์อยู่นะครับเวลาออกตัวต้องกำคลัตช์ใส่เกียร์แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกไปเพื่อทำให้รถออกตัวใช่ไหมแล้วก็เวลาจะจอดรถก็เช่นกัน เราต้องกำคลัตช์ก่อนรถจะหยุดสนิทไม่งั้นเดี๋ยวรถจะดับรถระบบ E-Clutch เนี่ยเจ้าก้านคลัตช์ตัวนี้เอาจริงๆนะไม่ต้องมีก็ได้นะตัดออกไปเลยนะครับไม่ต้องใช้คลัตช์นะครับก็คือเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยคุณสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ 650 cc คันนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์อีกต่อไปนะครับติดเครื่องยนต์ขึ้นมาใส่เกียร์1คุณสามารถกดเกียร์ได้โดยทันทีนะครับกดเข้าเกียร์1ก็ได้นะครับหรือจะออกตัวด้วยเกียร์2เกียร์3ได้นะครับออกตัวเกียร์ไหนก็ได้นะแต่ว่ากำลังรถก็จะไม่ค่อยมีนะครับแนะนำก็ออกเป็นเกียร์1รถจะได้มีกำลังนั่นเองนะครับนี่แหละคือความแตกต่างของระบบ E-Clutch เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ Quick Shifter เดี๋ยวการใช้งานจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองกันให้ดูครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับการขับขี่เจ้า Honda CB650R E-Clutch รุ่นปี 2024 ในสนามช้าง International Circuit นะครับว่าใช้งานจริง ๆ แล้วจะเป็นอย่างไร อย่างที่เราสาธิตการใช้งานเจ้า E-Clutch ให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ตอนนี้รถอยู่เกียร์ว่างนะครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ ระบบ E-Clutch เนี่ยถ้าเขาทำงานอยู่ก็คือไฟตัว A ตัวนี้จะติดนะครับถ้าเรากำคลัตช์หนึ่งที
อย่าลืมนะครับเราอยากให้พี่ๆลองออกตัวโดยไม่ใช้คลัตช์นะครับ
นะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้คลัตช์ทำงานอยู่แล้วก็วิธีใช้งานนะครับก็คือมือผมอยู่นี่นะแล้วเดี๋ยวผมใส่เกียร์ เห็นไหมเนี่ยผมใส่เกียร์แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอเค อาจารย์นิวครับเชิญครับผม
ใส่เกียร์ได้ปกติเลยแล้วก็เอาออกตัวได้เลยครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยออกตัวได้เลยครับ หรือถ้าเราไปเกียร์2นะครับเกียร์2ดูนะ เกียร์2ก็ไปได้เลยนะแต่ว่าเขาจะเตือนเป็นไฟเหลืองดำเหลืองดำแบบนี้ให้เราเอาเกียร์ลงนะครับ ถ้าเกียร์1เนี่ยก็คือถูกต้องตามระบบเขานะก็คือออกตัวได้เลยไม่ต้องกำคลัตช์เห็นไหม มือผมอยู่นี่ รถสามารถเคลื่อนที่ได้เลยครับ เดี๋ยวในการใช้งานจริงๆในสนามช้าง International Circuit เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
เอาละครับในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Honda CB650R E-Clutch คันนี้เนี่ยผมทำการทดสอบในสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องของการขับขี่เจ้า Honda CB650R E-Clutch 2024 คันนี้กันนะครับต้องบอกว่าพื้นฐานตัวรถ CB650R E-Clutch คันนี้เนี่ยเหมือนกับตัว CB650R 2024 ทุกประการเลยนะครับดีไซน์ตัวรถทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เขาให้มาพละกำลังตัวรถช่วงล่างระบบเบรกเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่แตกต่างกันที่ระบบ E-Clutch ที่เขาติดตั้งมาให้สัมผัสแรกของระบบ E-Clutch เมื่อนำมาขับขี่ในสนามช้าง International Circuit เนี่ยต้องบอกว่าช่วยเปลี่ยน feeling การขับรถ Naked คันนี้เนี่ยให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และมันก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะปกติเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์เนี่ยหากคุณไม่เคยมีประสบการณ์ใช้รถมีคลัตช์คุณก็ต้องกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งนะฮะถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์ใช้รถมีคลัตช์อยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดไม่เคยมีประสบการณ์ใช้งานรถมีคลัตช์มาก่อนบอกเลยว่าคุณจะเจอกับอาการที่แบบแรกๆเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้รถมอเตอร์ไซค์มันควรปล่อยคลัตช์เมื่อไหร่ถูกไหมครับแต่ว่าพอเป็นเจ้าระบบ E-Clutch เนี่ยคุณใช้งานเจ้ารถคันนี้ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวระบบ E-Clutch เนี่ยคุณสามารถขี่รถคันนี้ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่อย่างใดเวลาออกตัวก็ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับเวลาจอดก็ไม่ต้องกำคลัตช์อยู่นิ่งๆใส่เกียร์ออกได้เลยอันนี้คือหลักการทำงานของระบบ E-Clutch เพราะว่าอย่างที่บอกเขาคือการติดตั้ง Quick Shifter มาที่ตัวของคันเกียร์แล้วก็มีตัวระบบ E-Clutch ตัวนี้ที่เข้ามาควบคุมจังหวะการออกตัวกับจังหวะจอดรถให้เรานั่นเองทำให้เราขับเจ้ารถคันนี้ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเวลาขับในสนามเนี่ยเราก็ขับเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มี Quick Shifter ทั่วไปเลยนะครับ Shift Up Shift Down ตามปกตินะครับโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์อยู่แล้วก็ทำให้คุณได้รับความรู้สึกที่มันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นควบคุมรถได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการเอาเจ้ารถ Naked คันนี้มาขี่ในสนามช้างเนี่ยคุณไม่ต้องภาวะพะวงเกี่ยวกับเรื่องคลัตช์เลยอยากจะเพิ่มความเร็วก็ shift up shift up shift up ไปเรื่อยๆนะอยากจะลดเกียร์ change เกียร์ก็ shift down shift down shift down ได้เลยนะครับมันถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างง่ายส่วนพละกำลังของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่ได้แตกต่างจากรุ่นปกติอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์4สูบ650 ซีซีเนี่ยมันมอบพละกำลังที่เหลือเฟือกับทุกการใช้งาน มาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ก็ว่าถ้าเกิดคุณมองหารถ Naked ที่เน้นใช้งานหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใช้งานในเมืองหรือกระทั่งออกทริปเนี่ยต้องบอกว่า Honda CB650R ตัว E-Clutch เนี่ยตอบโจทย์กับทุกการใช้งานตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมือตึงนะมือตึงที่แบบอยากได้รถที่มี Quick Shifter มาจากโรงงานเนี่ยผมบอกเลยระบบ E-Clutch เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เหนือกว่า Quick Shifter ไปอีกระดับหนึ่งเลยครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn วันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ